นอกจากนี้ครับที่อนุสรณ์สถานสึนามิบ้านน้ำเค็มตำบลบางม่วงอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงานายศิวัฒน์ระวังกุลในอำเภอตะกั่วป่าพร้อมด้วยนายสมชายประเสริฐพรพงศ์นายกเทศมนตรีตำบลบางนายศรีในองค์การบริหารส่วนตำบลบางม่วงครับก็ได้ร่วมกันนะครับกับหัวหน้าส่วนราชการแขกผู้มีเกียรติและก็เครือข่ายผู้ประสบภัยสึนามิเข้าร่วมกิจกรรมครบรอบรำลึก 20 ปีจากเหตุการณ์คลื่นยักษ์สึนามิพัดถล่ม 6 จังหวัดอันดามันก็คือจังหวัดภูเก็ตพังงากระบี่ระนองตรังและสตูลโดยมีพิธีกรรมทางศาสนา 3 ศาสนา ทั้งศาสนาพุทธคริสต์และก็อิสลามนอกจากนี้มีการวางพวงมาลาและการวางดอกไม้การยืนไว้อาลัยให้แก่ผู้เสียชีวิตโดยทางจังหวัดพังงานะครับก็ได้มีการจัดกิจกรรมรำลึกถึงเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นประจำทุกปีครับ
ซึ่งปัจจุบันนะคะก็มีการฟื้นฟูจนกลับคืนสู่สภาพปกติแล้ว โดยไม่เหลือเค้าโครงเดิม ไม่เหลือเค้าโครงภาพของการสูญเสียที่ปรากฏให้เห็น แต่ยังคงมีอนุสรณ์สถานสึนามิในหลายพื้นที่ที่ยังเป็นเครื่องเตือนใจถึงเหตุการณ์ความรุนแรงจากภัยธรรมชาติในครั้งนั้นอยู่ และในแต่ละปีนะคะก็จะมีกิจกรรมการรำลึกให้กับญาติของผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น ได้ร่วมกันมาไว้อาลัยณสถานที่ต่างๆ โดยการจัดงานรำลึกสึนามิครั้งนี้นะคะก็จะเป็นคุณูปการต่อสาธารณชนในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ รวมถึงนักท่องเที่ยวเองก็จะเข้าร่วมงานรำลึกสึนามิเป็นประจำทุกปีค่ะ
ขณะที่นายสำราญสังครักษ์ชาวบ้านบ้านน้ำเค็มนะครับที่เคยประสบภัยคลื่นยักษ์สึนามินะครับก็ได้เล่าให้ฟังนะครับว่า หลังจาก 20 ปีนะครับก็มีความเชื่อมั่นในเรื่องของระบบสัญญาณเตือนภัยและก็การซักซ้อมของเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เข้ามาดำเนินการในการซักซ้อมให้กับชาวบ้านเป็นประจำและก็รู้สึกว่าจุดที่อพยพไปอยู่ก็ปลอดภัยนะครับก็คือที่วัดน้ำเค็มและก็โรงเรียนบ้านน้ำเค็มครับรวมไปถึงอาคารหลบภัยที่ทางด้านของหน่วยงานภาครัฐได้มีการสร้างเตรียมเอาไว้นะครับตามจุดเสี่ยงภัยแม้ว่าเหตุการณ์ผ่านไปนานนะครับแต่ทางชาวบ้านก็ยังรู้สึกกลัวและก็เคยผ่านเหตุการณ์ครั้งนั้นมาแล้วนะครับโดยตอนนี้ชาวบ้านเองก็ยังคงประกอบอาชีพประมงและบางส่วนที่ออกไปอาศัยอยู่นอกหมู่บ้านก็หันไปประกอบอาชีพอื่นแทนบ้างแล้วครับ
ไม่อยากให้เห็นแบบนั้นนะ ตอนแรกๆจะกลัวกว่าแต่ตอนนี้รู้สึกว่า เราจะมีความปลอดภัยเยอะ ทางศูนย์ประสบภัยเขา จะแจ้งเตือนแล้วก็ช่วยคนดี
ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะนายศิวัฒน์ระวังกุลนายอำเภอตะกั่วป่าได้นำจิตอาสาฝ่ายปกครองอำเภอตะกั่วป่าค่ะแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.ตะกั่วป่ารวมไปถึงประชาชนจิตอาสาได้ร่วมกันทำความสะอาดปรับภูมิทัศน์สถานที่ในการฝังเก็บศพของผู้ประสบภัยคลื่นยักษ์สึนามิเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในการจัดงานรำลึกสึนามิครบรอบ 20 ปีณสุสานสึนามิบ้านบางมะรวนตำบลบางม่วงอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงา สำหรับสุสานแห่งนี้ค่ะสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีการตั้งเป็นศูนย์ปฏิบัติการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลและการส่งกลับส่วนแยกของจังหวัดพังงานะคะก็มีการตรวจพิสูจน์เอกลักษณ์ของบุคคลเรียบร้อยแล้วพร้อมกับมีการ ฝังศพไว้ในสุสานแต่จนถึงขณะนี้ก็พบว่ายังคงมีผู้เสียชีวิตอีกจำนวนมากค่ะที่ไม่มีญาติมาติดต่อขอรับกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ
และตลอดที่ผ่านมานะครับก็ได้มีนักท่องเที่ยวนะครับทั้งชาวไทยและก็ต่างชาตินะครับเดินทางมาแวะเวียนนะครับในการเยี่ยมชมสุสานผู้ประสบภัยอยู่เป็นประจำซึ่งก็มีหน่วยงานฝ่ายปกครองของอำเภอตะกั่วป่าผู้นำท้องถิ่นเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรตะกั่วป่านะครับรวมไปถึงมูลนิธิสว่างเมฆาธรรมสถานตะกั่วป่าและมูลนิธิบ้านทานน้ำใจได้มีการจัดเจ้าหน้าที่มาช่วยทำความสะอาดนะครับในแต่ละเดือนเพื่อที่จะไม่ให้สถานที่ดังกล่าวนั้นนะครับรกร้างเพื่อที่จะพร้อมรับนักท่องเที่ยวรวมไปถึงญาติของผู้เสียชีวิตที่เดินทางมาแวะเยี่ยมชมเป็นประจำครับ